สวัสดีจ้ะทุกคนอร่อยแบบง่ายๆวันนี้นะจะทำน้ำซอสน้ำจิ้มกินกับเป็ดย่างนะจ๊ะนะก็จะมีพริกสดนะกระเทียม ซีอิ๊วหวาน เต้าเจี้ยว น้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายจ้ะ แล้วก็นะก็จะกิน หั่นขิงนะแล้วก็พริกหยวก เม็ดใหญ่แล้วก็แตงกวากินเป็นกับแกล้มด้วยก็พอดีว่านะได้ไป ในเมืองนะแล้วก็ไปแวะซื้อเป็ดปักกิ่งย่างจ้ะตัวหนึ่ง ก็เขาก็หั่นมาให้เป็น2กล่องนะ ได้ทั้งกระดูกมาด้วย ก็ตัวหนึ่ง219 Swedish crown แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะอยากได้แผ่นแป้งเขาก็จะหั่นอีกอย่างนะถ้าเอาเป็นแผ่นแป้งเขาจะแล่หนังกับเนื้อบางๆมาให้แล้วก็มีแผ่นแป้งมาให้แล้วก็มีผักก็คือแตงกวากับแต่ น่าคิดว่าน่าจะเป็นต้นกระเทียมนะเขาเรียกแล้วก็น้ำซอสที่เราจะเอาแผ่นแป้งนั้นมาห่อด้วยกันกับเนื้อเป็ดนะจ๊ะ ก็ถ้าสั่งเป็นชุดแบบนั้นน่ะก็258 Swedish crown เดี๋ยวเราไปทำซอสของเราเลยดีกว่าจ้ะเดี๋ยวน้าจะหั่นผักของน้าเตรียมไว้ก่อนแล้วกัน เอาจ้ะและนี่ก็เป็นผัก ที่น้าเตรียมไว้แก้มแล้วนะก็มีแตงกวาพริกแล้วก็ขิง แล้วก็เป็ดก็เตรียมใส่จานมาแล้ว1กล่องจ้ะก็เหลืออีกกล่องหนึ่งไว้กินวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันต่อเลยจ้ะน้ำจิ้มของน้านะจะไม่ใส่ขิงซอยนะเพราะว่าน้ามีขิงเป็นชิ้นแก้มไว้แล้วเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันเลยลืมไปขออวดอีกอย่างหนึ่งจ้ะน้าก็ไปได้หมูแดงสำเร็จรูปมาแล้วนะ จากร้านเดียวกันจ้ะอันนี้ครึ่งกิโล79 Swedish crown นะ เรามาผสมกันเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลนะ อยากได้รสชาติยังไงก็ตามใจตัวเองเลยจ้ะ อยากได้เค็มนำเปรี้ยวหวานนำหรือว่าหวานนำนะ น้าก็จะทำรสชาติที่น้าจะอยากได้ พอดีพอดี ติดเปรี้ยวนิดหน่อย ซื้อเป็ดที่นี่เขาไม่ได้ให้น้ำราดเป็ดมานะ เดี๋ยวนะชิมก่อน แล้วใส่น้ำส้มเพิ่มอีกหน่อยจ้ะ มันติดหวาน เอาจ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเป็ดของน้าที่เสร็จแล้วนะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ใครอยากได้รสไหนก็ไปลองทำกันดูนะจ๊ะ โชคดีจ้ะ สวัสดีจ้า
Jo, det gör det visst det. Ser du? Såg mitt öra.
Ditt öra blir famous. Dennis famous ears.
Är det bara kött på allting här?
Nej, det här kanske.
Nej.
อืม
Det är det jag inte gillar med anka, att det är så mycket ben.
Det här kanske.